ภาครัฐบาลเนี่ยเราต้องยอมรับว่าภาครัฐบาลก็ไม่ได้มีงบประมาณมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีสามสายพันธุ์ซึ่ง ขณะนี้เนี่ยราคาก็ถูกกว่าสี่สายพันธุ์เพราะฉะนั้นสามสายพันธุ์นี่อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าสามสายพันธุ์นี่ก็จริงๆก็ป้องกันได้ในระดับที่ดีอยู่แล้วนะแต่ถ้าสี่สายพันธุ์เนี่ยมันก็จะเหนือกว่าเล็กน้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ฟรีนะครับท่านก็เอาของฟรีไปก่อนแต่คนไหนที่มีกำลังซื้อแล้วก็ไหวนะครับจะฉีดสี่สายพันธุ์ก็ไม่มีข้อห้ามอะไร นะครับเราก็ทางภาครัฐบาลก็เอา สามสายพันธุ์นั้นไปให้กับคนอื่นซะนะก็จะได้กว้างขวางมากขึ้น นะครับขณะนี้นะขณะนี้ในปีที่ผ่านมานี้เนี่ย คนไทยเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐหรือภาคเอกชน นะครับขณะนี้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมดเลยนะฮะเราก็หวังใจว่ามันจะขยายมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ประสิทธิภาพของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ ช่วยลดการเจ็บป่วยของผู้หญิงตั้งครรภ์ลงได้ ลดความรุนแรงของโรคได้นะครับ ในแง่ของเด็ก หก เดือนแรกที่คลอดจากคุณแม่ที่ได้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็พบว่ามีอัตราการป่วยจากโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยน้อยกว่ากลุ่มที่ ทารกที่คลอดจากคุณแม่ที่ไม่ได้วัคซีนไข้หวัดใหญ่
ประสิทธิภาพต้องบอกว่า ค่อนข้างดี ความปลอดภัยของวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยมาก คือผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นวัคซีนที่ทั้งมีประสิทธิภาพดี มีความปลอดภัยสูง ในกรณีที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ แต่ว่ายิ่งเป็นข้อบ่งชี้ข้อสนับสนุนของการต้องได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพื่อที่จะป้องกันการเป็นไข้หวัดใหญ่ในคนที่มีโรคประจำตัว แล้วอาจจะทำให้เกิดอาการที่รุนแรงตามมาได้ค่ะ
จริงๆต้องบอกเลยค่ะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยสูง สามารถให้ได้ในหลาย ๆ ที่อาจจะเห็นข้อมูลจากประเทศอเมริกา เขาสามารถให้ได้ในที่ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลด้วยซ้ำเช่นให้ให้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ดังนั้นการที่เขาสามารถกล้าที่จะให้ในที่ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องยอมรับกันค่ะว่าเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยสูงมาก
การให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วหญิงตั้งครรภ์ก็จะมีอาการเฉพาะที่ก็คือเจ็บบริเวณที่ฉีดประมาณ วันสองวันนะครับ มีส่วนน้อยที่อาจจะมีไข้ต่ำๆได้วันสองวัน แต่ไม่พบว่าเพิ่มอันตรายให้กับหญิงตั้งครรภ์
ความรุนแรงของโรคนี่ผมอยากจะกลับมาที่ คำอยู่สองคำคือเสี่ยงเป็นกับเสี่ยงตาย เสี่ยงเป็นก็คือคนที่เสี่ยงต่อการติดโรคจะมีอยู่สองกลุ่มที่ชัดๆนะฮะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเด็กโดยเฉพาะยิ่งเด็กนักเรียนซึ่งจะไปโรงเรียนไปเล่นด้วยกันไปเอามาจากเพื่อนแล้วก็นำเข้ามาสู่ คนในครอบครัว เสี่ยงตายก็คือกลุ่มที่เป็นแล้วเนี่ยอาจจะรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้ก็คือกลุ่มที่มีโรคตับไตหัวใจปอดหญิงตั้งครรภ์คนอ้วนนะฮะพวกนี้ก็คือ เวลาเป็นแล้วจะมีความ
กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่เวลาเป็นไข้หวัดใหญ่จะมีอาการป่วยมากกว่าคนทั่วไปนะครับ องค์การอนามัยโลกเองเนี่ยก็จัดว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเป็นกลุ่มแรกเลยที่ควรจะได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพราะว่านอกจากการเจ็บป่วยนั้นจะส่งผลกับตัวหญิงตั้งครรภ์เองยังมีส่งผลกับเด็กในครรภ์ด้วยครับ วัตถุประสงค์หลักที่เราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในผู้หญิงตั้งครรภ์ก็คือการป้องกันไม่ให้คุณแม่ป่วย พอคุณแม่ไม่ป่วยก็จะ ลดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นกับการตั้งครรภ์ ผลพลอยได้ที่ พบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ภูมิต้านทานจากคุณแม่มีการส่งผ่านไปที่เด็กนะครับ เมื่อเด็กคลอดมาแล้วเขาก็จะมีภูมิต้านทานเพียงพอที่จะป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ในช่วง หก เดือนแรกที่เขายังไม่สามารถจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ
เด็กเกิน หก เดือนขึ้นไปจนถึง สามถึงห้า ปีแนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัว เพราะหลาย ๆ ครั้งที่เจอเนี่ยก็คืออาจจะเป็นจากผู้ใหญ่ก่อนแล้วติดมาที่เด็ก หรือว่าเป็นที่เด็กก่อนแล้วก็ไปที่ผู้ใหญ่ แต่ยังไงก็ตามหากมีข้อจำกัด ก็อยากจะเน้นย้ำกลุ่มที่มีความเสี่ยงมาก เช่นเด็กที่อายุน้อย หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัว
กลุ่มแรกเนี่ยก็คืออายุน้อยกว่า สอง ปี กลุ่มที่สองก็คือมีโรคประจำตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคปอด หรือว่าจริงๆรวมทั้งหลายๆโรคเลยที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆ กลุ่มสุดท้ายคือแม้ว่าจะไม่ได้อายุน้อยกว่า สอง ปี ไม่ได้มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ววัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็เป็นวัคซีนที่เราแนะนำอยากให้เด็กไทยทุกคนเนี่ยค่ะได้รับวัคซีนถ้าเป็นไปได้เพื่อป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ค่ะ
เพราะว่า เรารู้ดีว่าไข้หวัดใหญ่นี่มีการระบาดได้นะแต่บุคคลที่แข็งแรงดีนะฮะไปเยี่ยมหรือไปดูรักษาพ่อแม่ตัวเองนะพ่อแม่ที่มีอายุมากนี่ก็มีโอกาสที่จะส่งเชื้อไข้หวัดใหญ่นี้ไปให้บุคคลที่มีภาวะเสี่ยงได้ ดังนั้นแท้จริงแล้วเนี่ยเราถือเลยนะว่าทุกคนควรจะฉีดไข้หวัดใหญ่
ในส่วนของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าแต่ละปีเรามีการเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องยอมรับค่ะว่าขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถคาดการณ์ว่าวัคซีนกับเชื้อโรคที่แพร่ระบาดในแต่ละปีนั้นมีความตรงกันขนาดไหน ถ้าปีที่ตรงกันก็อาจจะป้องกันได้เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีไหนที่ไม่ตรงก็อาจจะน้อยกว่านั้น แต่ยังไงก็ตามอาจจะสามารถลดความรุนแรงของโรคได้ วัคซีนไข้หวัดใหญ่มีสองชนิดนะคะ ตอนนี้ก็คือมีแบบสามสายพันธุ์กับสี่สายพันธุ์ จริงๆโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะถือว่าต่างกันเล็กน้อย เพราะว่าสามสายพันธุ์เนี่ยก็คือมี A สองตัว B หนึ่งตัว ส่วนสี่สายพันธุ์เนี่ยเป็น A สองตัว แล้วก็ B สองตัว แต่ไงก็ตามในแต่ละปีเนี่ยที่มี B ระบาดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็น เด่นที่สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะมักจะอยู่ในสามสายพันธุ์ค่ะ ดังนั้นถ้าโชคดีปีนั้น B ที่ระบาดเป็นตัวที่อยู่ในสามสายพันธุ์เนี่ยก็จะที่เรียกว่าแทบไม่ได้แตกต่างกันเลยระหว่างสามหรือสี่สายพันธุ์แต่ถามว่ามันเหมือนกึ่งๆซื้อประกันค่ะ เราอาจจะไม่รู้ว่าปีนี้ B มันจะตรงหรือเปล่า ถ้าเลือกได้มีความสามารถก็อาจจะเลือกสี่สายพันธุ์เผื่อครอบคลุมไปเลยสำหรับ B อีกตัวหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่ตัวเด่นที่ระบาดในปีนั้น
กลุ่มเด็กเล็กเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีโรคแทรกซ้อนได้เยอะ มีอัตราตายสูง ส่วนถ้าเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัว พวกโรคระบบทางเดินหายใจ หรือว่าภูมิคุ้มกันไม่ดี อันนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นไข้หวัดใหญ่ชนิดรุนแรงค่ะ
ในผู้ป่วยที่มีไข้หวัดใหญ่เนี่ยอาจจะมีการอักเสบ ของในระบบ ของร่างกายรวมทั้งระบบหลอดเลือดนะทำให้มีการหลุดของสิ่งที่อยู่ในหลอดเลือดไปอุดตันตามที่ต่างๆ เช่นอุดตันที่เส้นเลือดหัวใจก็เกิดอาการเจ็บหน้าอกหัวใจขาดเลือด ขึ้นไปอุดตันที่สมองก็มีโอกาสที่จะเป็นที่เราเรียกสโตรกก็คือมันมีการอุดกั้นของเส้นเลือดทำให้เกิดอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเกิดขึ้นได้นะปัจจุบันก็เป็นที่พิสูจน์แน่ชัดว่ามีความเกี่ยวข้องกัน
พอคุณแม่ป่วยหนักก็จะส่งผลกับการกระทบกับเด็กได้ทำให้เด็กมีตัวเล็กลงนะครับทำให้มีการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดแล้วก็เด็กคลอดก่อนกำหนดได้ครับ